เปิดเลยนะ
เปิดเลยครับ
โอเค one two three
three
อย่าเพิ่งดูการ์ดนะ
โอเคโอเคโอเค
โอเค เอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
โอเค
ชนก่อน
อ่า
เฮีย
3 2 1
โอ้
เออ
โอ้ยเราได้ตัวสเกลตัวดีเห็นไหม
Oh my god
ยังไม่รู้ยังไม่แกะ
เฮ้ยของตอมมีอุปกรณ์ด้วยอ่ะ
เราได้เหรอว่า น้องแคทน้องแคทสีเขียว
ของลุงคิงน่ารักมากเลยตอมดูดิ
อะตอมแกะให้แม่มุกด้วย
โอเคดูอันนี้ของแม่มุกนะครับมาแกะด้วยกันใครเป็นคนแกะ
โอเค เราก็ได้อ่ะ
โอเค
one
ไม่ใช่มานี่ก่อน
One two three
one two three
จ้า Oh my goodness
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
เฮ้ย ไหนไหนไหน
โอ้ยของอะตอมคิวอ่ะ
มีตัว secret ไหม
ของเราก็คิ้วหนึ่ง ของคิงเป็น
ทุกคนจะแกะของแม่แล้วนะ
โอ้ยตัวนี้แบลมากเลย
one two
2 1
three เฮ้ย เอาว่า
ว้ายคิวอ่ะ
เออของแม่มุกน่ารักอ่ะ
มันน่ารักอ่ะ
มีอุปกรณ์ด้วย
ของแม่มุกน่ารักอ่ะ
เป็นแมวด้วย
ของปอเช่ก็น่ารักของปอเช่เป็นแบบนี้
เป็นแม่เป็น diffuser
มี QR code ด้วย
อ่ะอะตอมถือถ่ายรูปทีนึง
นี่ เอ้ยแม่ได้อันนี้ด้วย เอ้ยลูกคิง
อ่ะเอาทุก